สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะฮะวันนี้ได้มาอีกหนึ่งชุดครับกับพระปิดตาจินดามณีพระอาจารย์สุริยันครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่ๆนะฮะ17 รายการนะฮะได้มานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะฮะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะพี่นะ หรือสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายสำหรับรายการแรกนะครับ รายการแรกครับ รายการที่1ครับนี่มาเป็นรายการนี้เลยพี่ชาย นี่ฮะสวยๆเลยรายการนี้เลขค้นเบอร์172เป็นพระจิตตาจินดามณีพระอาจารย์สุริยันครับรายการนี้นะครับมาเป็นเนื้อจินดามณีนะครับปิดแผ่นทองครับสวยๆเลยนี่ปิดแผ่นทอง นะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์172ครับ เลขค้นเบอร์172ครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่250บาทฮะแบ่งปันพี่ๆที่250บาทครับรายการที่1ฮะ รายการที่2รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกสายลุ้งนะครับเลขค้นเบอร์190ครับเลขค้นเบอร์190ครับรายการที่2นะครับนี่ นะครับรายการนี้แบ่งปันที่200บาทครับแบ่งปันที่200บาทครับรายการที่2นะครับนะพี่นะสวยๆเลยนี่ฮะเนื้อคมๆนะ นี่ฮะนูนๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่3ครับ นี่ฮะ รายการที่3ครับรายการนี้สวยๆพี่ชายเลข code number หมายเลข98นะฮะฝังท้องไหลครับรายการนี้ฮะรายการนี้เอาไป200บาทครับรายการที่3ครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานเลข code number 154ฮะ เลข code number 154ครับนี่ เนื้อดำใบลานครับนะสวยๆพี่ชายรายการนี้เอาไป200บาทเช่นเดียวกันครับนะ200บาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการไหน200สามารถจับคู่350บาทได้เลยนะพี่นะ พิเศษให้นะครับนะ ต่อมาครับมารายการ top ๆเลยพี่นะต้ององค์นี้เลยพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับหน้ากากนะฮะปิดเงินหน้ากากเงินแข้งเงินนะนี่ ฮะมือเงินแข้งเงินครับพี่ชายรายการนี้นะครับ นี่ฮะคลุกว่านนะครับเลขค้นเบอร์15นะครับเลขค้นเบอร์15รายการนี้นะขอที่400บาท รายการนี้เอาพิเศษให้รายการนี้ผมขอ350ผมจบให้ครับ พิเศษนะนี่คือรายการองค์ท็อปเลยนะพี่นะรายการที่5เลยครับ รายการที่6รายการนี้เนื้อดำใบลานปิดแผ่นทองคำแท้นะครับนะปิดแผ่นทองนี่ ฮะเลขค้นเบอร์192ครับนะปิดแผ่นทองนะครับ เลขค้นเบอร์192นะครับโทษทีพี่นะ นี่ครับรายการนี้250 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งนี่ครับตะกรุด3กษัตริย์พี่เงินทองนาคเลขค้นเบอร์91เลขค้นเบอร์91พี่รายการนี้300 บาทนะพี่นะตะกรุด3กษัตริย์นะพี่นะ นี่ฮะตะกรุด3กษัตริย์นะครับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับนะ เลขค้นเบอร์นะหมายเลข46รายการนี้ตะกรุดเงินแท้3ดอกฮะ ตะกรุดเงินแท้3ดอกครับพี่รายการนี้รายการที่8นะครับแบ่งปันที่300นะฮะแบ่งปันที่300 บาทนะครับรายการที่8นะพี่นะ ต่อมารายการที่9ครับรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone ฮะเป็นเนื้อ two-tone ครับรายการนี้เป็นเนื้อ สายลุ้งนะครับองค์ดำใบลานแข้งเงินแท้เลขค้นเบอร์หมายเลข46ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข46ครับรายการนี้แบ่งปันที่300นะครับแบ่งปันที่300 บาทครับพี่ชายรายการที่9ต่อมารายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะตะกรุดเงินแท้2ดอกนะฮะเลขค้นเบอร์63นะครับคุกว่านนะครับรายการนี้เอาไป280 บาทนะครับ200เอาไป250 บาทแล้วกันพี่250 บาทแล้วกันครับนะกำไรเงินแท้ครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับนะปิดแผ่นทองนะครับเลขคุณเบอร์169นะปิดแผ่นทองหน้าหลังนะพี่นะนี่ฮะปิดแผ่นทองหน้าหลังนะครับ รายการนี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับรายการที่11นะครับ300 บาทนะครับ ต่อมารายการที่12ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับรายการนี้เขียวมรกตปิดแผ่นทองเลขค้นเบอร์62รวมกันได้8เลขรวยครับ รายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่250 บาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่250 บาทนะครับรายการที่12เลขค้นเบอร์62รวมกันได้8ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่13ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีตะกรุด3กษัตริย์เลขค้นเบอร์หมายเลข92นะครับรายการนี้แบ่งปันที่280 บาทครับรายการที่13ขอ280 บาทนะครับ รายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับคุกว่านมวลสารตะกรุดเงินแท้1ดอกพี่ชายนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข71รวมกันได้8ครับนะรายการนี้รายการที่14ขอที่250 บาทครับรายการที่14ฮะ ต่อมารายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณโรยจีวรหลวงปู่เลขค้นเบอร์165เลขค้นเบอร์165รายการนี้ขอที่220 บาทนะครับขอ220 บาทครับพี่ชายรายการที่15ครับ ต่อมาครับรายการที่16ครับ รายการที่6รายการเนื้อเขียวมรกตเลขคนเบอร์190นะครับรายการนี้คุกจีวรหลวงปู่ครับขอที่220 บาทครับนะคุกจีวรหลวงพระอาจารย์สุริยันขอ220 บาทครับรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อก้นหอยนะครับนะเป็นเนื้อลายก้นหอยนะฮะองค์ว่านนะครับองค์ว่านนะครับเลขค้นเบอร์161ฮะเลขค้นเบอร์161หามเงินหามทองครับพี่นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่220 บาทนะครับ220 บาทครับพี่ชายรายการที่17ครับ รายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปเลขค้นเบอร์153ครับนะฝังทองไหลครับฝังทองไหลครับพี่ชายรายการที่18รายการนี้ขอ200 บาทรายการนี้ขอที่200 บาทครับรายการที่18นะครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆนะฮะ18รายการนะครับลองเลือกชมดูนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ